หนึ่งคะ
ได้เลยที่รัก
หนูชื่ออะไร แล้วก็อายุเท่าไหร่คะ
เอ่อชื่อประภัสสรพิทยวันชื่อหนึ่งค่ะ อายุ สี่สิบหก ปีค่ะ
อ่าแล้วได้กินยาฮั้วลักเซียมแล้วเป็นยังไงเหรอคะเป็นมีอาการอะไรถึงได้กินยาฮั้วลักเซียมคะ
เริ่มแรกค่ะ เป็นริดสีดวงค่ะ เป็นริดสีดวงแล้วก็ไป เอ่อ ไปผ่ามาแล้วที่โรงพยาบาล แล้วหมอบอกว่ายังไงก็ไม่หาย แล้วพอดีมีป้า ป้าแสวงอายุแปดสิบอะค่ะ เขาแนะนำว่าให้กินฮั้วลักเซียม ก็เลยลองกินดูค่ะ ก็กินไปสองขวดค่ะ ก็คืออาการปวดหายเลยค่ะ แล้วก็ดื่มมาตลอดค่ะ จนกระทั่งทุกวันนี้เอ่อริดสีดวงก็หายเด็ดขาดเลยค่ะ
ใช้เวลากี่ปีใช้เวลานานไหม
อืม ไม่นานค่ะ
ที่
ไม่นานค่ะ
แล้วก็ไอ้ที่หนูบอกว่าหนูเป็นมะเร็งเต้านมหรือว่าเป็นอะไรนะที่บอกว่าที่ปอดอะไรเนี่ยค่ะ
อ๋อ คือ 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 เอ่อ ไปหาหมอแล้วหมอ คือไปตรวจมะเร็งเต้านม แต่ไปเอ็กซเรย์แล้วหมอไปตรวจเจอว่ามีจุดที่ปอด จุดสีเทาที่ปอด เอ่อ เสร็จแล้วก็ถามหมอว่าเป็นกี่เปอร์เซ็นต์ หมอบอกว่าค่อนข้างร้อยเปอร์เซ็นต์ ทีนี้ก็ไม่เชื่อว่าตัวเองจะเป็น เพราะว่า เอ่อ ไม่ไอแล้วก็ไม่ได้เจ็บสีข้าง ทีนี้หมอก็ส่งไปตรวจสแกนทั้งตัวที่โรงพยาบาลกรุงเทพ ก่อนไปเอ่อสองอาทิตย์ก็เลยกินหัวไปหนึ่งขวด เสร็จแล้วพอถึงตามหมอนัด ก็กลับมาตรวจอีก หมอบอกว่าจุดปอดจากที่เห็นชัดเจนตอนนี้จางลงค่ะ แล้วก็กินหัวมาอีกเรื่อยๆ จนหมอนัดตรวจอีกครั้งหนึ่งจนหมอบอกว่าไม่พบเอ่อจุดสีเทาที่ปอดแล้ว
ใช้เวลานานเท่าไหร่คะ
โอ้เดือนเดียวค่ะ
เดือนเดียว
เดือนเดียว
แค่ขวดเดียวเหรอคะ
เออไม่ใช่ค่ะ อาทิตย์หนึ่งนี่ขวดหนึ่ง เดือนหนึ่งนี่ก็ใช้เวลาประมาณเอ่อสามสามถึงสี่ขวดค่ะ สี่ขวด
เหรอแล้วกินวันละกี่ครั้งคะ
กินวันละสามสิบซีซีค่ะ คือเช้าสามสิบเย็นสามสิบสรุปแล้วหกสิบซีซีค่ะวันหนึ่ง
เหรอ
ค่ะ
โอ้อัศจรรย์จริงๆนะคะ
ค่ะดีค่ะ ยาดี
ค่ะ
ก็ดื่มมาจนตลอดทุกวันนี้แล้วค่ะ
แล้วกะจะดื่มไปเรื่อยๆเหรอคะ
ก็ดื่มไปเรื่อยๆค่ะ
อ่าคุณสวยนะ
ค่ะ ค่ะ ขอบคุณมากค่ะ
จ้าจ้าขอบคุณนะคะ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะขอให้ร่างกายแข็งแรงค่ะ
ขอบคุณค่ะ